โอเคครับขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้พบกับผมนาย ZeGameTV อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมาสร้างนักเตะครับนี่ครับไม่ใช่ฮะ อ๋อนี่ครับหกร้อยครับ แน่นอนครับคนที่ผมจะสร้างนี่ ประหยัด <laughs> ประหยัดจันโอชาไม่ใช่ครับประหยัดเฉยๆครับประหยัดประหยัดแล้วกันครับ เพราะว่า เดี๋ยวโดนนะประหยัดเหรอ อ่ะร้อยกว่าแล้วกัน นี่ประหยัดเอาไม่มีหนวด ประหยัดเหรอ อุ้ยเสียดำไป นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ดำเงาดำเงา ไอ้เหี้ยสูงไปว่ะ โอ้โหเหี้ยเต้นเยี่ยม ทรงผมทรงผม เหี้ยประหยัด เออ เชี่ยไม่หันมันเนี่ย มีหนวดไหม เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ ได้อยู่ ของหน้าเลย เบอร์เก้าไงสุดยอดเลย สตาร์ทเหรอ สีดำมาเพิ่งออกจาก ห้องสภามาเฮ้ย เออซ้ายหรือขวาดี เนี่ยกันเพิ่งออกจากห้องสภามาเลยนี่ มาแข่งบอลเลยเจอโรม่านี่ สแตทเริ่มต้นของเขานี่เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบ มามามา เอาเนี่ยประหยัด เอาเปลี่ยนเป็นแผนเลย สี่สามสามเลย นี่ซีดานเนี่ย ซีดานแบ็คแฮม แบ็คแฮมบอกประหยัดเข้าเลยเนี่ย นี่ประหยัดเล่นกลางเล่นหน้าเลย ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่ม stat ให้มันหน่อย เพิ่ม stat ให้คุณประหยัดหน่อยครับ นี่ครับแปดสิบเอ็ดแล้ว แปดสิบสองครับประหยัด แปดสิบสามครับ เพิ่มได้อีกปะวะ ไม่ได้นะ โอเคครับ วันนี้ประหยัดนะครับเจอโรม่าครับ stat แปดสิบสามจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไปแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า ประหยัด นัดนี้ คลิปเต็มเลย ประหยัดไปนะครับประหยัด ประหยัดโอ้โหอย่าประหยัดจนเสียบชิบหายนะครับ อ้าวโรนลโดได้บอลอยู่ โรนลโด นัดนี้เล่นเอาฮาครับ โรนลโดเปิดมา อึ๊บ เวียร่า เวียร่าเปิดมาประหยัดได้มง อุ้ยประหยัดประหยัดลื่น ประหยัดได้มงกี้ประหยัดลื่นนะ ปึก อ่าไม่เข้าอีก จังหวะนี้ต้องได้แล้วประหยัด ประหยัดอยู่ไหน ประหยัดยังงมหาบอลไม่เจอเลย ไปเล่ให้มา ประหยัดยิงเยี่ยมมึงเสียประหยัดกูได้ไงเนี่ย ประหยัดโดนเจ็บสองรอบแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง มัวแต่มองแต่ประหยัดประหยัดไปไหนวะเนี่ย งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองก่อน นี่ นี่เลย ประหยัดโอ้โหประหยัดโดนเสียบ ซีดานยิงเลยเข้าแน่นอน โอเค ทำไมมาแต่มุมนี้มุมเดียวเนี่ย เออ จุบ ผอประหยัดนี่หว่า ไปเลยโอ้ ประหยัดลงไปไหนวะเนี่ย อยากให้ประหยัดเล่นมากเลย ประหยัดมาแล้วโอ้โห ประหยัด ไม่ใช่ไม่ประหยัดมันอ่อนแอจังวะ ประหยัดเป็นกองหน้าที่โคตรอ่อนแอเลยวะ ไม่ใช่เป็นมุมมองไม่เป็นงี้วะ ถ้าครึ่งหลังมุมมองยังไม่ยังไม่เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งนี่ ก็ต้องเปลี่ยนมุมมองการมองไปเรื่อยครับ ทำไมประหยัดกูอ่อนแอจังวะ นี่ไงประหยัด ประหยัดยิงแล้วเรียบร้อยครับ ประหยัดยิงเขาแล้วครับ นี่ครับประหยัด นี่ประหยัด ประหยัดเพิ่งออกจากห้องสภามาครับสตาร์ทดำ สาดตูมเดียวเรียบร้อยครับ พอประหยัดครับ ประหยัดยิงติดเซฟ ประหยัดได้ยิงว่ะ เจอภาพมุมมองนี้ไปมึนเลย โอเค แม่งไม่เปลี่ยนให้ว่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดียว แล้วก็ อืม เปลี่ยนอะไรวะ เออนี่แหละ โอเค ฟิโก้ ใจมา พอประหยัด ประหยัดไอ้เชี่ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย คือประหยัดมันก็เล่นดีแล้วล่ะ นัดนี้ผมอยากให้ประหยัดแฮตทริก เปเร่ ฟืด โยนมาไม่มีปีไม่มีคุยแล้ว ประหยัด ประหยัดล็อก ไม่เหี้ยกูยิงก็ดีอะ แม่ เพิ่ม ประหยัดหลุดบอลเนี่ย แต่ต้องส่งให้ประหยัดเยอะๆ ปึ๊บ ประหยัดอยู่ไหนวะ อ่าในฟาว ประหยัดอยู่ตรงกลางครับ โยนให้ประหยัดไม่ถึง ไม่ล้ำหน้าประหยัดยิงติดเซฟ ประหยัดนี่สุดตีนเลยครับ เปร่ามงติดเซฟ ประหยัดโอ้โหได้ล็อกยิงอยู่วะ ซีดานกดเทียติดประหยัด เออ จึบ ประหยัดลองยิงไกลดูก็ยังติดเซฟเอ้ยติดบล็อก ยิงอีกทีก็ยังจะติดบล็อก ยิงอีกทีตรงนี้โอ้ยออกเลยประหยัด ประหยัดยิงได้หนึ่งลูกนะครับทำเป็นเล่นไป ประหยัดประหยัด ประหยัด อี พี หนึ่ง นี่ประหยัดมงคืนมา มีครับประหยัด โอ้โหประหยัดโดนก็แล้ว เฮียใครจะเป็นคนที่คิด อืม ฟรีคิกเนี่ยวะ เปลี่ยนตัวแม่งเลย ฟิโก้ออก แบ็คแฮมเข้าโอเค เพราะว่าจะได้เป็น เอ้าไอ้เหี้ยกูให้ประหยัดยิง ลูกไหนวะอันนี้ปะวะฟรีคิก ไม่รู้ว่ะ เปลี่ยนตัวแม่งอีกที โอเค ไอ้เหี้ยมันไม่ยิงว่ะ ช่างแม่งมันแล้วกัน ยิงเลย อยากให้ประหยัดยิงมากกว่า แม่งปรับไม่ได้ด้วย จืบ ประหยัดเอ้าเหี้ยโกหาย โกหาย โดนประหยัดล่อเลยครับตอนนี้ สี่ศูนย์แล้วประหยัดยิงสองลูก โอ้โหโกไม่ออกไปไหนวะเนี่ย โรม่าถ้าเล่นงี้ตกรอบเลยครับ เปลือง เบืองเวทีเขา โอเคครับ ตอนนี้ประหยัดซัดสองลูกครับ อือหือ เจอแมนซิตี้ว่ะ โอเคก็จบกันไปครับกับ อี พี หนึ่ง กับผอ.ประหยัดครับ น่าจะทำแค่สาม อี พี นะครับ ก็คือ อี พี เจอแมนซิตี้ แล้วก็รอบชิงของบอลถ้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบายครับผม